สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เจาะลึกดวงพม่า ครึ่งเดือนหลังเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นตอนของผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีที่ขึ้นชื่อเรื่องความมั่นคง หนักแน่น มองการไกล และอดทนต่อทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ในครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนี้ พลังดาวแบบโหราศาสตร์พม่า ส่งผลค่อนข้างแรงกับชาวราศีมังกร โดยเฉพาะดาวเสยยะ ดาวลาภะ และดาวพุธ ซึ่งจะทำให้เกิดทั้งโอกาสใหม่ และความท้าทายที่ต้องอาศัยสติ และความต่อเนื่องในการตัดสินใจ ศาสตร์ดวงพม่าแท้จะใช้ระบบวันเกิด แปด วัน ได้แก่อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน พฤหัส ศุกร์ และเสาร์ เพื่อเจาะลึกพลังของดาวที่ส่งผลเป็นรายวัน ทำให้ดวงของแต่ละวันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ทั้งเรื่องงาน เงิน ความรัก ความคิด และสุขภาพใจ ในตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักพลังดาวประจำครึ่งเดือนหลังของราศีมังกร พร้อมคำพยากรณ์เชิงลึกทั้ง แปด วันเกิด รวมถึงเคล็ดลับเสริมดวงตำราพม่า ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ต่อไปเราจะเข้าสู่ตอนที่หนึ่ง พลังดาวและภาพรวมครึ่งเดือนหลังของราศีมังกรค่ะ
ตอนที่หนึ่ง พลังดาวและภาพรวมครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีมังกรนั้น เป็นช่วงเวลาที่พลังดาวพม่าหลายดวงส่งผลเข้มข้น โดยเฉพาะ ดาวเสือยะ ดาวแห่งการเคลื่อนและเปลี่ยนแปลง ดาวลาภะ ดาวผลประโยชน์และสิ่งที่ได้รับกลับมา และดาวพุธ ดาวความคิด การตัดสินใจ และการเจรจา จึงทำให้ช่วงนี้ของราศีมังกร เป็นจังหวะที่มีทั้งความหนัก ความก้าวหน้า และการพลิกผันในเวลาเดียวกัน พลังดาวเด่นที่ส่งผลต่อราศีมังกร หนึ่ง ดาวเสยยะ การเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดาวเสยยะมีอิทธิพลชัดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไป ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในงาน การจัดโครงสร้างใหม่ การเจรจาที่ต้องปรับท่าที หรือการเดินทางที่ต้องวางแผนรอบคอบ เป็นพลังที่บ่งบอกว่าไม่ควรยืนอยู่กับที่ ควรเคลื่อนตัวอย่างมีสติ สอง ดาวลาภะ ผลตอบแทนกลับคืน ดาวนี้ให้พลังเกี่ยวกับผลลัพธ์ สิ่งที่เคยทุ่มเทไว้จะเริ่มกลับมาเป็นรูปธรรม ชาวมังกรจะเห็นผลมากในเรื่องงาน ความสัมพันธ์ที่ดี และการช่วยเหลือจากผู้อื่น แม้ไม่หวือหวาแต่มั่นคง สาม ดาวพุธ พลังความคิดและการกำหนดทิศทาง ดาวพุธช่วยให้จิตใจนิ่งขึ้น คิดเป็นระบบ ตัดสินใจง่ายขึ้น แต่ต้องระวังความดื้อเงียบ หรือความคิดที่เข้มจนเกินไป เพราะอาจทำให้มีปัญหาในการสื่อสารกับคนใกล้ชิดได้ ภาพรวมครึ่งเดือนหลังของราศีมังกร ช่วงนี้เป็นจังหวะที่หนักแต่ดี คืออาจมีภาระ มีสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จ หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น แต่เมื่อจัดการได้แล้วจะเกิดผลลัพธ์ชัดเจน เป็นช่วงเวลาที่คนราศีมังกร ควรใช้ทักษะความอดทน ความละเอียด และการคิดรอบคอบให้มากที่สุด งานคืบหน้าแม้จะช้า งานการเงินเริ่มเข้ารูปเข้ารอย คนรอบตัวให้ความช่วยเหลือ ความรักต้องการความเข้าใจ สุขภาพต้องระวังภาวะพักผ่อนได้เพียงพอ โดยรวมแล้วพลังดาวบ่งบอกว่า ยิ่งขยันยิ่งได้ผลตอบแทน ยิ่งนิ่งยิ่งเอาชนะสถานการณ์ได้คำพยากรณ์รายวันเกิดตามระบบพม่า แปด วัน ผู้เกิดวันอาทิตย์ พลังดาวเสือยะทำให้เกิดเรื่องกระทันหัน ต้องแก้ไขงานหรือรับความเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว แต่จะพลิกกลับมาดีหากตัดสินใจเร็วและชัดเจน ผู้เกิดวันจันทร์ ดาวลาภะแรงเป็นพิเศษ มีโชคจากคนรอบตัว ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ การเจรจาราบรื่น ช่วงนี้เหมาะกับการสารงานค้าง ผู้เกิดวันอังคาร มีเรื่องให้รีบแก้ปัญหา แต่ยิ่งทำเร็วจะยิ่งสำเร็จ ดาวพุธช่วยให้คิดชัด ตัดสินใจดี แต่ต้องระวังอารมณ์แข็ง ผู้เกิดวันพุธกลางวัน โดดเด่นด้านการเจรจา งานติดต่อสื่อสารราบรื่น ความสัมพันธ์กับทีมดีขึ้น ได้รับความไว้วางใจ ผู้เกิดวันพุธกลางคืน ระวังความคิดฟุ้งซ่านหรือความลังเล ดาวพุธส่งผลให้คิดมากได้ง่าย ควรตั้งใจทำทีละเรื่อง หลีกเลี่ยงการรับงานเพิ่ม ผู้เกิดวันพฤหัสบดี ได้รับพลังเสริมด้านการงาน ได้โชคจากการทำงานหนัก ได้คำชม ผลลัพธ์ที่รอคอยเริ่มมา แต่ต้องคุมสุขภาพให้ดี ผู้เกิดวันศุกร์ ดาวลาภะโดดเด่น ได้โอกาสพิเศษ เงินเข้าหรือได้ของมีค่า มีโชคจากคนใกล้ตัว แต่ต้องระวังเรื่องความรักที่อาจตึงๆนิดๆ ผู้เกิดวันเสาร์ เป็นช่วงต้องเลือก ต้องตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญ ดาวเสือยะผลักให้ต้องปรับตัว ช่วงนี้ควรใช้สติและรอบคอบในการเดินหน้า
ตอนที่สอง การงาน พลังดาวในครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลอย่างชัดเจนต่อเรื่องงานของชาวราศีมังกร โดยเฉพาะ ดาวไสยะ ดาวลาภะ และดาวพุธ ทำให้เป็นช่วงเวลาที่ทั้งมีภาระเพิ่ม และมีความสำเร็จตามมาแต่พร้อมกัน ผู้ที่เกิดราศีมังกรจึงต้องอาศัยความนิ่ง ความละเอียด และการบริหารเวลาอย่างสูงในช่วงนี้ ภาพรวมการงานของราศีมังกร หนึ่ง งานที่ค้างค้างทยอยปิดจบ ดาวสยะและดาวลาภะร่วมกันผลักให้ชาวมังกรต้องเคลียร์งาน สิ่งที่สะสมมาเดือนก่อน เริ่มทยอยมาถึงขั้นตอนสุดท้าย แม้จะหนัก แต่ผลลัพธ์จะดีมากหากจัดการให้เรียบร้อยภายในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ธันวาคม สอง โอกาสจากงานเก่า งานใหม่ และคนเดิม ดาวลาภะชี้ให้เห็นว่า ชาวมังกรมีเกณฑ์ได้โอกาสใหม่จากงานที่เคยทำไว้ แต่ถูกเลื่อน หรือคนที่เคยร่วมงานกลับมาติดต่ออีกครั้ง เป็นจังหวะของสิ่งที่เคยหว่านไว้กลับมางอกงาม สาม การสื่อสารต้องรอบคอบพิเศษ ดาวพุธให้พลังความคิดดี แต่ทำให้บางคนดื้อในแบบเงียบๆ การพูดคุยกับคนในทีมต้องใช้ความนุ่มนวล ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย สี่ การเดินทางและงานนอกสถานที่ สำหรับบางคน ดาวสยะนำข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดหมาย เช่น การเดินทางเร่งด่วน การสับเปลี่ยนงาน หรือการต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ควรเตรียมตัวล่วงหน้าให้พร้อม คำพยากรณ์การงานตามวันเกิด แปด วัน ระบบพม่า ผู้เกิดวันอาทิตย์ มีเรื่องต้องจัดการแบบเร่งด่วน งานบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหัน แต่คุณสามารถเอาอยู่ ใช้สัญชาตญาณและการตัดสินใจที่เร็ว จะทำให้งานราบรื่น ผู้เกิดวันจันทร์ ดาวลาภะหนุนหลัง มีผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจยื่นมือมาช่วย โอกาสดีด้านงาน ติดต่อเจรจาราบรื่น เหมาะสำหรับเริ่มต้นงานใหม่หรือเสนอโครงการ ผู้เกิดวันอังคาร ต้องระวังอารมณ์และการตอบโต้ การงานจะไปได้ดีถ้าใจเย็น ช่วงนี้จะมีงานท้าทายเข้ามา แต่คุณมีพลังพอที่จะจัดการได้ทุกอย่าง ผู้เกิดวันพุธกลางวัน เด่นมากด้านเอกสาร การประสานงาน การนำเสนอ งานที่ต้องพบเจอคนจำนวนมากจะสำเร็จดี ได้รับคำชมจากหัวหน้างานหรือคู่ค้าทางธุรกิจ ผู้เกิดวันพุธกลางคืน อาจรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ดาวพุธทำให้คิดเยอะและกังวลมากกว่าความเป็นจริง ควรทำงานแบบเป็นขั้นตอน ไม่ควรรับงานใหม่เยอะในช่วงนี้ ผู้เกิดวันพฤหัสบดี งานเด่นกว่าใคร วางแผนอะไรจะได้ผลดีกว่าที่คิด โดดเด่นด้านการแก้ปัญหา มีคนไว้วางใจให้คุณเป็นผู้นำหรือแก้ไขงานสำคัญ ผู้เกิดวันศุกร์ งานเดินหน้าแบบมั่นคง ได้ข่าวดี หรือได้เริ่มงานที่รอมานาน ดาวลาภะช่วยให้คนที่เคยร่วมงานให้ความช่วยเหลือ แต่ต้องระวังการพูดแรงโดยไม่รู้ตัว ผู้เกิดวันเสาร์ ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในงาน เช่น เปลี่ยนบทบาท รับผิดชอบใหม่ หรือแก้ไขงานที่มีความเสี่ยง ใช้สติและความรอบคอบจะผ่านสถานการณ์ได้
ตอนที่ สาม การเงินและโชคลาภ
พลังดาวพม่าที่ส่งผลด้านการเงินของชาวราศีมังกร ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ถือว่ามั่นคงขึ้นกว่าช่วงต้นเดือน และเริ่มมีสัญญาณของรายรับที่กลับมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะผลลัพธ์จากงานเก่า ความรับผิดชอบที่คุณแบกรับ หรือความพยายามที่ต่อเนื่องมาตลอดเดือนก่อนหน้า อย่างไรก็ตาม ดาวเสยยะและดาวพุธยังคงส่งผลให้การเงินมีจังหวะขึ้นลงเป็นช่วงๆ ทำให้ต้องวางแผนให้ดีและไม่ใช้จ่ายตามอารมณ์ เพราะหากพลาดเพียงเล็กน้อย อาจเกิดค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดได้ ภาพรวมการเงินของราศีมังกร หนึ่ง รายรับเริ่มเข้ารูปแต่ต้องจัดระเบียบให้ดี เงินที่ค้างมาหรือรอการอนุมัติบางอย่าง มีเกณฑ์ได้รับในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคม แต่จะไม่ได้มาทีเดียว ค่อยๆเข้ามาแบบทยอย ทำให้ต้องบริหารสภาพคล่องอย่างมีระบบ สอง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวและงาน ดาวเสยยะนำค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับงาน การเดินทาง หรือการซ่อมแซมบางอย่างเข้ามา ควรสำรองเงินไว้ส่วนหนึ่ง ไม่ควรใช้จ่ายจนหมด สาม โอกาสรายได้พิเศษจากผลงานเก่า ดาวลาภะให้ผลที่ดีเกี่ยวกับเงินที่มาจากงานที่ทำไว้ก่อนหน้า รวมถึงงานที่ถูกเลื่อน มีโอกาสปิดดีลหรือได้รับผลตอบแทนในช่วงนี้ สี่ ระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามอารมณ์ ดาวพุธทำให้บางคนคิดมาก เครียด แล้วใช้เงินเพื่อลดความกดดัน ควรตั้งสติและควบคุมการใช้เงินอย่างมีเหตุผลให้มากที่สุด โชคลาภตามระบบโหราศาสตร์พม่า โชคลาภในระบบพม่าจะผูกกับวันเกิด แปด วัน ซึ่งส่งอิทธิพลแตกต่างกันในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดังนี้ ผู้เกิดวันอาทิตย์ มีโชคจากการเดินทาง การไปสถานที่ใหม่ๆ หรือคนที่อยู่ต่างถิ่น อาจได้ของมีค่าหรือข่าวดีด้านเงินเล็กน้อย ผู้เกิดวันจันทร์ มีโชคแรงที่สุดในช่วงนี้ ดาวลาภะหนุนเต็มที่ มีเกณฑ์ได้เงินจากงาน งานพิเศษ หรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ผู้เกิดวันอังคาร มีโชคแบบเฉียดเฉียดไม่เด่นมาก แต่มีของฟรี ของฝาก หรือได้รับความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนร่วมงาน ผู้เกิดวันพุธกลางวัน มีเกณฑ์ได้โชคจากการเจรจา การทำสัญญา หรือผลงานที่เกี่ยวกับการพูด การสื่อสาร ผู้เกิดวันพุธกลางคืน โชคลาภไม่เด่น ระวังใช้เงินตามอารมณ์มากเกินไป ต้องวางแผนให้แน่นและจัดหมวดหมู่รายจ่าย ผู้เกิดวันพฤหัสบดี มีโชคจากผู้ใหญ่หรือคนที่เคารพ อาจได้รับเงินคืน หรือได้รับของมีมูลค่าแทนเงิน ผู้เกิดวันศุกร์ มีโชคเล็กน้อยจากเพื่อน คนใกล้ชิด หรือข่าวดีเกี่ยวกับเงินที่รอตัดสินใจ ควรรอช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า จะดีที่สุด ผู้เกิดวันเสาร์ โชคลาภไม่เด่น แต่เงินจากงาน หรือความพยายามให้ผลดี มีเกณฑ์ได้เงินก้อนเล็กที่รอคอยมานาน วันมงคลด้านการเงินตามตำราพม่า วันที่เด่นสำหรับรายรับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ธันวาคม วันที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้เงินก้อน ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม วันที่เหมาะกับการเริ่มเก็บออมหรือเคลียร์หนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม คำเตือนการใช้เงินสำหรับชาวมังกร อย่าผูกอนาคตกับรายรับที่ยังไม่เข้ามาแน่นอน สำรองเงินสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดแบบกระทันหัน หลีกเลี่ยงการลงทุนที่ต้องตัดสินใจเร็วเกินไป ใช้เงินกับของจำเป็นก่อนของอยากได้
ตอนที่ สี่ ความรักความสัมพันธ์ พลังดาวพม่าที่ส่งผลต่อความรักของชาวราศีมังกรในครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เด่นในเรื่องความนิ่ง ความจริงใจ และการค่อยๆฟื้นความเข้าใจ โดยเฉพาะอิทธิพลของดาวพุธและดาวลาภะที่ทำให้บทสนทนา การปรับความเข้าใจ และความสัมพันธ์ที่เคยมีช่องว่าง มีแนวโน้มกลับมานุ่มนวลขึ้น แม้ว่าจะยังมีความกังวลซ่อนอยู่บ้าง แต่ถือว่าเป็นช่วงที่ความรักเริ่มกลับมามีทิศทางที่ดี อย่างไรก็ตาม ดาวเสยะ อาจทำให้บางคู่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือปรับความเข้าใจแบบจริงจัง ส่วนคนโสดจะเริ่มรู้สึกว่าต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง ไม่ใช่สิ่งที่ฉาบฉวยอีกต่อไป ภาพรวมความรักของราศีมังกร คนมีคู่ ช่วงนี้เป็นจังหวะของการคุยกันแบบจริงใจ ชาวมังกรจะใช้ถ้อยคำที่เป็นเหตุผลมากกว่าความรู้สึก ทำให้บางครั้งดูเย็นชา แต่ลึกๆแล้วคุณต้องการความมั่นคง พลังดาวลาภะช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้น ถ้าทั้งคู่เปิดใจ เหมาะกับการร่วมกันวางแผนอนาคต วางแผนงานหรือการเงินร่วมกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น คนโสด ดาวพุธส่งเสริมให้คุณได้เจอคนที่มีลักษณะจริงจัง ทำงานหนัก เป็นคนมีความรับผิดชอบ คุณอาจพบคนใหม่จากการทำงาน การติดต่อ หรือสถานการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาไปด้วยกัน ความรักของคนโสดจะเดินแบบช้าแต่นิ่ง ไม่หวือหวา แต่มีความต่อเนื่อง คนที่ห่างกันหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดาวสยะชี้ว่ามีโอกาสปรับความเข้าใจ แต่ต้องคุยบนพื้นฐานของความจริงใจ และคำพูดตรงไปตรงมา หากยังหลีกเลี่ยงการพูดคุย อาจทำให้ความสัมพันธ์นิ่งเกินไปจนกลายเป็นห่างถาวร ช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด จะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับการเคลียร์ใจ คำพยากรณ์ความรักตามวันเกิด แปด วัน โหราศาสตร์พม่า ผู้เกิดวันอาทิตย์ อารมณ์ขึ้นลงง่ายเล็กน้อย ต้องระวังคำพูด แต่หากใจเย็นและตั้งใจฟังกัน ความรักจะค่อยๆดีขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบคนที่ทำงานเก่ง
ผู้เกิดวันจันทร์ ความรักดีเป็นพิเศษ ดาวลาภะให้พลังสัมพันธ์ที่อ่อนโยนและอบอุ่น คู่รักเข้าใจกันมากขึ้น คนโสดมีคนเข้ามาชัดเจน ผู้เกิดวันอังคาร ความรักต้องควบคุมอารมณ์ อาจมีการพูดแรงหรือตีความผิดได้ง่าย แต่ถ้าพูดคุยด้วยเหตุผลจะจบดี คนโสดระวังเจอคนมาเร็ว ไปเร็ว ผู้เกิดวันพุธกลางวัน ความรักราบรื่น มีเสน่ห์ในสายตาคู่รักหรือคนรอบข้าง คนโสดมีโอกาสได้คุยกับคนใหม่จากการงาน ผู้เกิดวันพุธกลางคืน จิตใจยังไม่ค่อยนิ่ง ควรระวังความหวาดระแวง หรือการคิดมากเกินไป ความสัมพันธ์จะดีขึ้นหากลดความคาดหวัง และสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ผู้เกิดวันพฤหัสบดี โดดเด่นด้านความรัก คู่รักให้กำลังใจกันดีมาก เหมาะกับการตกลงทำอะไรสำคัญร่วมกัน คนโสดมีโอกาสพบคนที่จริงจังและมีความมั่นคงสูง ผู้เกิดวันศุกร์ ความรักหวานขึ้น มีเกณฑ์ออกเดทหรือได้ของขวัญ คนโสดมีเสน่ห์ดูโดดเด่นในสังคมเล็กๆ ผู้เกิดวันเสาร์ มีเรื่องต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ อาจเป็นการเลือกทิศทางหรือวางอนาคต คนโสดอาจสนใจคนที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นคนจริงจังมาก สีเสริมเสน่ห์ประจำราศีมังกร ตามตำราพม่า สีขาว เพิ่มความนุ่มนวลและเสริมการสื่อสาร สีดำ เสริมความมั่นคงและพลังใจ สีทองหม่น เสริมเสน่ห์แบบสุขุมน่าเชื่อถือ
ตอนที่ ห้า สุขภาพและจิตใจ ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรได้รับผลกระทบทางสุขภาพจากดาวเสาร์ ดาวพุธ และดาวราหูอย่างเด่นชัด ซึ่งทั้งสามดวงนี้ในระบบโหราศาสตร์พม่า ถือว่าเป็นพลังดาวที่เกี่ยวข้องกับความอึด ความเหนื่อย ความคิดมาก และการทดสอบอารมณ์ทำให้สุขภาพของชาวมังกรในช่วงนี้ทั้งดีและมีจุดต้องระวังควบคู่กันไป ราศีมังกรเป็นราศีของความอดทน การควบคุมตัวเอง และการทำงานหนักอย่างมีวินัย แต่พลังดาวในช่วงนี้ชี้ว่า หากคุณไม่รู้จักพักผ่อนตามจังหวะ พลังชีวิตอาจลดลงอย่างช้าๆ และส่งผลต่อสุขภาพทั้งกายและใจโดยไม่รู้ตัว สุขภาพกาย หนึ่ง ดาวเสาร์เพิ่มความล้าเรื้อรัง ราศีมังกรมีแนวโน้มเหนื่อยง่ายและฟื้นตัวตาวากว่าปกติ ร่างกายตอบสนองช้าลง ทำให้เกิดอาการต่อไปนี้ได้ชัดเจนขึ้น ปวดเมื่อยช่วงคอบ่าไหล่ ปวดขาหรือหลังจากการยืนนาน ระบบขับถ่ายผิดปกติ หากต้องทำงานเกี่ยวกับเอกสาร งานนั่งโต๊ะ หรือใช้สายตามาก อาจปวดหัวบ่อยขึ้นช่วงกลางคืน
สอง ดาวพุธกระทบระบบประสาทอ่อนๆ ดาวพุธเด่นในเรื่องความคิด ทำให้ชาวมังกรบางคนคิดมากจนทำให้เกิดอาการ แน่นหน้าอกแบบกังวล ปวดหัวจากความเครียด นอนไม่ค่อยหลับ หรือหลับไม่ลึก เป็นช่วงที่จิตใจไวต่อสิ่งแวดล้อม ต้องการพื้นที่สงบ สาม ดาวราหูส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน ในตำราพม่าราหูคือดาวแห่งความมืด ความผันผวน ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันอ่อนลง ระวังการป่วยแบบกระทันหัน เช่น ไข้หวัด เจ็บคอ แพ้อากาศง่าย โดยเฉพาะตอนใกล้รุ่ง สุขภาพใจหรือภาวะอารมณ์ หนึ่ง ความคิดมากเป็นพิเศษ ดาวพุธกระตุ้นความรู้สึกอยากควบคุมทุกอย่าง ทำให้ชาวมังกรบางคนคิดมากเกินไป กลัวทำพลาด หรือกลัวผิดหวัง สอง อารมณ์นิ่ง แต่เปราะบางด้านความรู้สึก ภายนอกดูนิ่ง แต่ภายในอาจมีแรงกดดันสะสม รู้สึกเหมือนต้องรับทุกอย่างไว้คนเดียว ช่วงนี้ควรคุยกับคนที่ไว้ใจได้ แม้สั้นๆก็ช่วยผ่อนคลายได้มาก สาม ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ในช่วงดาวเสาร์แรง ชาวมังกรต้องการความสงบ การอยู่ในที่ที่มีเสียงดังหรือวุ่นวาย จะทำให้รู้สึกอ่อนล้ามากกว่าปกติ ช่วงวันที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคม อาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ปวดหัว หรือความเครียดกำเริบ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ระวังอาการล้าแบบสะสม นอนไม่พอ หรือร่างกายตอบสนองช้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม อย่าโหมงานหนักเกินไป เพราะดาวราหูส่งผลต่อภูมิคุ้มกันโดยตรง แนวทางเสริมกำลังกายและจิตใจแบบตำราพม่า หนึ่ง อาบน้ำตอนเช้าเพื่อปลุกพลังธาตุ ในตำราพม่าถือว่าน้ำที่ไหลในตอนเช้าจะชะล้างพลังเสียจากดาวเสาร์และเพิ่มพลังชีวิตให้ร่างกาย สอง ไหว้ทิศประจำวันเกิดในช่วงเช้า เพื่อปรับสมดุลพลังดาวและลดพลังราหูที่กดทับ ทำให้ใจสงบขึ้นอย่างเห็นผล สาม ดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนและหลังตื่น ช่วยเรื่องระบบย่อยและระบบประสาท ลดความฟุ้งซ่านจากดาวพุธ สี่ หลีกเลี่ยงการอยู่ดึกโดยไม่จำเป็น เพราะเป็นช่วงที่ดาวราหูแรงและพลังชีวิตจะลดลงอย่างรวดเร็ว
ตอนที่ หก ระยะเวลาที่ดาวส่งผล บวกเคล็ดลับเสริมดวงรวม ตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของตอนราศีมังกร เพราะจะอธิบายจังหวะเวลาที่ดาวพม่าทรงอิทธิพลแรงที่สุดในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมรวมเคล็ดลับเสริมดวงทั้งหมด แบบไม่ใช้ข้อมูลสัตว์ประจำวันเกิด ตามกติกาของซีรีส์ครึ่งเดือนหลัง สองพันห้าร้อย
หกสิบห้า ระยะเวลาที่ดาวส่งผลแรงที่สุด สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบบโหราศาสตร์พม่าชี้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มีสามดวงดาวที่ส่งอิทธิพลต่อราศีมังกรมากที่สุด ได้แก่ ดาวเสยยะ ดาวลาภะ และดาวพุธ โดยแต่ละดวงมีช่วงเวลาที่พลังขึ้นสูง และช่วงต้องระวังแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง ดาวเสยยะ พลังการเปลี่ยนแปลงและการขยับตัว ส่งผลแรงที่สุดวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม ช่วงนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงทางงาน การเดินทาง การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือสับเปลี่ยนหน้าที่ เหมาะกับการลงมือทำสิ่งที่ค้างคา เหมาะกับการเคลียร์งานเก่า ไม่ควรเริ่มสิ่งใหม่แบบรีบร้อน ช่วงที่ต้องระวัง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม อาจเกิดความกดดันฉับพลัน อารมณ์หรือสุขภาพอาจแผ่วลง ให้ตั้งสติและจัดระบบให้ดี สอง ดาวลาภะ พลังผลลัพธ์ ผลประโยชน์ และสิ่งตอบแทน พลังสูงสุดระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ธันวาคม เงินที่รอคอยเริ่มทยอยเข้ามา ความสำเร็จจากงานที่ทำไว้ก่อนหน้า จะเริ่มปรากฏอย่างเป็นรูปธรรม เหมาะกับการเจรจา เหมาะกับการขอความช่วยเหลือ เหมาะกับการเริ่มต้นแผนใหม่หลังวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไป ช่วงที่ดีที่สุด วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ธันวาคม ถือเป็นดาวลาภะพีคที่สุด ได้ทั้งเงิน โอกาส และผู้สนับสนุน สาม ดาวพุธ พลังการคิด การวางแผน และการสื่อสาร ส่งผลมากที่สุด สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เป็นช่วงที่ชาวมังกรคิดลึกขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น และรู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรในชีวิต อย่างไรก็ตาม ดาวพุธยังทำให้คิดมากและเหนื่อยง่าย ไม่ควรประชุมหรือถกเถียงในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม เหมาะกับการวางแผนเรื่องเงินและงานในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ธันวาคม ช่วงที่ดวงพีคที่สุดของราศีมังกร ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม เป็นช่วงที่ดาวลาภะแรงที่สุด จังหวะชีวิตดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด งานเริ่มลงตัว การเงินมีทิศทางที่ดีขึ้น ความรักสื่อสารได้ดีขึ้น และสุขภาพเริ่มนิ่งขึ้น ช่วงที่ต้องชะลอ ระวังพิเศษ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ระวังอารมณ์หงุดหงิด ระวังการใช้เงินเกินจำเป็น หลีกเลี่ยงการตัดสินใจสำคัญ ไม่เหมาะกับภาระหนักหรือโหมงาน เคล็ดลับเสริมดวงตามตำราพม่า รวมในตอน หก ตามกติกาใหม่ ไม่มีข้อมูลสัตว์ประจำวันเกิด ทำตามระบบใหม่ของซีรีส์ครึ่งเดือนหลังธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ หนึ่ง ไหว้ทิศประจำวันเกิดตามตำราพม่า การไหว้ทิศของแต่ละวันเกิดช่วยปรับสมดุลพลังดาว และลดอิทธิพลของดาวเสาร์และราหู ควรทำในตอนเช้า อาทิตย์ เท่ากับ ทิศตะวันออก จันทร์ เท่ากับ ทิศตะวันตก อังคาร เท่ากับ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ พุธกลางวัน เท่ากับ ทิศเหนือ พุธกลางคืน เท่ากับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พฤหัส เท่ากับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ศุกร์ เท่ากับ ทิศใต้ เสาร์ เท่ากับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ตั้งน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว และตั้งจิตอธิษฐานสั้นๆ เพื่อขอให้พลังของวันเกิดหนุนเสริม สอง พิธีน้ำแปดแก้วแบบพม่า ให้เตรียมน้ำสะอาดแปดแก้ว วางเรียงเป็นวงกลม จากนั้นให้ต้องจิตอธิษฐานเพื่อชำระพลังเสียของเดือนเก่า และเปิดรับพลังใหม่ของดาวลาภะ เหมาะทำในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมจะได้ผลดีที่สุด หลังตั้งจิตเสร็จแล้ว ให้เทน้ำลงดินหรือบริเวณที่มีต้นไม้ ถือเป็นการคืนพลังให้ธรรมชาติ สาม สีเสริมดวงประจำราศีมังกร ครึ่งเดือนหลัง สีขาว บวก เสริมสติ ความสงบ ความมั่นคงทางความคิด สีดำ บวก เสริมพลังใจ ความแข็งแกร่ง สีทองมุ่น บวก เสริมเสน่ห์ เพิ่มความน่าเชื่อถือในสายงาน สี่ คำอธิษฐานพม่า แปลไทย ขอให้พลังแห่งความมั่นคงและความก้าวหน้าปกป้องข้าพเจ้า ให้จิตใจเข้มแข็ง มีปัญญามองเห็นทางที่ถูกต้อง และให้ผลของความเพียรของข้าพเจ้า เบ่งบานอย่างมั่นคงในเวลาที่เหมาะสม ให้สวดในช่วงเช้า หรือก่อนนอน ติดต่อกัน สามถึงห้า วัน ห้า ของมงคลที่ช่วยหนุนดวงในช่วงนี้ เครื่องหอมดอกไม้แห้ง หินสีโทนเข้ม เช่น โกเมน หยกดำ ธนบัตรใหม่หนึ่งใบ เก็บไว้ในกระเป๋าเงินต่างช่วงปลายเดือน ผ้าเช็ดหน้าหรือถุงผ้าสีขาว หรือสีทองม่น ทั้งหมดนี้ช่วยเสริมทั้งงาน เงิน และพลังใจให้มั่นคงขึ้น
ทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาตามตำราพม่า ของผู้ที่เกิดในราศีมังกร ประจำช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้น เข้าใจจังหวะของดวงดาว และใช้พลังของช่วงเวลานี้อย่างเหมาะสม ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ ขอให้ราศีมังกรทุกท่าน ใช้พลังแห่งความมั่นคง ความตั้งใจและความอดทนของตัวเองนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จในช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และรับฟังคำทำนายดวงตามตำราพม่า ตามราศีของคุณในแต่ละเดือนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองทั้งการงาน การเงิน มีโชคลาภ ปราศจากทุกโศกโรคภัย สมปรารถนาทุกประการนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ